นี่สมมุติเรานี่เป็นเสียงกระเดื่องครับ เขาสามารถเปลี่ยนได้หลายเสียงนะครับผม นี่ไม่เป็น snare snare ก็มีหลายเสียงสามารถเปลี่ยนได้ครับผม ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามานอกเรื่องกันเสียงหน่อยครับผมครับสำหรับหลายคนที่สงสัยครับรถแห่เสียงตึกตึกตึกเสียงกระเดื่องแน่นมาจากตัวไหนครับผมครับมีแต่เขาเรียกว่ากองไฟฟ้าไฟฟ้ามันคืออะไรครับผมวันนี้ผมจะพาไปชมอีกหนึ่งอุปกรณ์ครับที่เกี่ยวกับระบบเสียงแบบกระเดื่องแน่นๆใครชอบกระเดื่องแน่น แนะนำเลยครับตัวนี้ครับ D โฟร์ ครับผมตัวนี้เขาเรียกว่า D โฟร์ นะครับผมครับตึงกันเลย ตัวนี้เขาเรียกว่า D โฟร์ ครับผมครับ D โฟร์ D โฟร์ รับไปที่อะไรครับรับสัญญาณจากกองมาครับแล้วมาเข้า D โฟร์ เพื่อเปลี่ยนเสียงครับเอาง่ายๆคือเป็นสัญญาณเสียงไฟฟ้าครับผมจากอนาล็อกที่เราเหยียบตึกตึกตึกตัวนี้จะมาแปรผันเป็นสัญญาณไฟฟ้าเพื่อออกไปหา mix ของเรานะครับผมครับนี่ข้างหลังเขาก็มี หลายอย่างครับไม่ว่าเป็นครับหนึ่งถึงสิบสองคือขาเข้าครับนี่เอาอะไรมาเข้าก็ได้อยากให้เป็นเสียงอะไรได้หมดครับทั้งสิบสองช่องแล้วแต่ครับแล้วก็ความพิเศษของเขาครับ สี่เอาครับเห็นไหมครับสี่ output ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับเราสามารถให้กระเดื่องออกช่องนี้ cable แชโซโล่แยกช่องได้อิสระอยู่ที่เราใช้งานครับและอุปกรณ์นี้ครับทำได้หลายอย่างครับไม่ว่าเป็นโทนกระเดื่องโทนแฮปโทน snare โดยเปลี่ยนเบอร์ ตามตรงนี้นะครับผมอ่ะอย่ากระเดื่องไปนี่สมมุติเรานี่เป็นเสียงกระเดื่องครับ เขาสามารถเปลี่ยนได้หลายเสียงนะครับผม นี่ไม่เป็น snare snare ก็มีหลายเสียงสามารถเปลี่ยนได้ครับผม นี่ครับผมว่าเมื่อกี้เป็นกระเดื่องครับนี่กระเดื่อง นี่กระเดื่องก็มีหลายเสียงต้องการกระเดื่องนุ่มกระเดื่องแน่น นี่ครับอุปกรณ์นี้ทำได้ทุกอย่างครับผมครับ ใครชอบแนวนุ่มแนวแข็งกับตัวนี้หมด การเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนได้ทุกเสียง snare แฮปนะครับแฮปก็ยังได้หมดจะแฮปจะแช ได้หมดครับสำหรับตัวนี้ครับต่อมาอีกอะไรอีกครับมีอะไรอีก ทอมครับนี่ทอมเสียงทอมหนึ่งสองสาม ครับต่อมาเลยครับผม นี่ครับ cable ครับพวกนี้พวกตระกูลทอมครับ cable โอ้โหครับสุดยอดอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับผม โอ้โห โอเคครับผมอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็สารพัดทุกอย่างครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นๆคือใครยังสงสัยว่ากระเดื่องรถแห่ครับหนึ่งแต่ละคันก็ไม่ไม่เหมือนกันครับเพราะว่าเขาใช้เบอร์กระเดื่องไม่คนกันไม่เหมือนกันครับบางคนอาจชอบกระเดื่องแบบนิ่มๆก็สามารถใช้เบอร์นิ่มในตัวได้ครับบางคนชอบแบบแข็งๆก็สามารถเปลี่ยนใช้เบอร์ได้ครับผมกระเดื่องนิ่มๆก็อยู่ประมาณแปดสิบห้าครับประมาณนี้ครับผมสำหรับเบอร์กระเดื่องครับแข็งๆก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบหกนี่เป็นหลักการในใน D โฟร์ นะครับผมสำหรับรถแห่บางคันกระเดื่องแข็งกระเดื่องนิ่มก็เกิดจากการตั้งอันนี้ครับว่าชอบแนวไหนประมาณนั้นครับผมครับนี่เป็นอุปกรณ์ครับที่รถแห่ขาดไม่ได้ครับต้องมีทุกคันครับตัวนี้ครับเป็นอุปกรณ์สำคัญที่สุดครับผมหลายคนสงสัยว่าทำไมรถแห่ไม่ใช้กองสด หนึ่งครับรถแห่พื้นที่บนดนตรีมันน้อยครับผมครับถ้าใช้กองสดปุ๊บ ตีทอมดิจิทัลไปครับเข้าไมค์ร้องหมดทำให้การมีเสียงยากรถแห่ถึงมีแต่ระบบ D four หรือระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับผมครับนี่คือไขความลับให้เรียบร้อยครับสำหรับใครที่ชอบ ได้ยินเสียงกระเดื่องเสียงตึกตึกตึกตักมาจากไหนคือมาจากเจ้าตัวนี้นั่นเองครับผมครับรับสัญญาณกระเดื่องอยู่บนรถแห่ลงมาผ่านเขาครับเพื่อผ่านไปหา mix ที่ของเราครับผมโอเคครับ เป็นหนึ่งหนึ่ง D four ครับ edit ต่อไปผมจะพาการตั้ง D four ดูว่าตั้งไงครับเพื่อคนอยากใช้เล่นที่บ้านครับผมโอเคครับผมคุณครับผม